เทศน์ในคืนวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2518 ณ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี โดยท่านพระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน เทศอบรมคณะผ้าป่า ของท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพุทธพจน์วราภรณ์ จากกรุงเทพมหานคร
จะเป็น กี่กันก็ไม่ทราบ เทศทุกคืนทุกคืนเลย ตั้งแต่วันที่2เรื่อยมา คำเทศก็รู้สึกจะหมด ไม่มีอะไรเหลือแหละ เก็บเล็กผสมน้อยก็แล้วยังไงก็ กรุณา ฟังไปตาม มีตามเกิดวันนี้ วันนี้จะไม่เกริ่นอะไรไปมาก ให้พอดีกับเวลาที่ท่านผู้จะจากไป ซึ่งรอฟังเทศอยู่ก็มี ก็คือ ทางเดินอัน ราบรื่นดีงามของความประพฤติ คือกายวาจาใจของเรา การเดินทาง ทางใดก็ตาม ซึ่งเป็นทางที่ถูกต้อง ผู้ดำเนินเดินไปตามทางเพื่อจุดนั้นๆย่อมถึงที่จุดหมายปลายทางได้โดยไม่มีอุปสรรคอันใดนอกจากตนเองเป็นอุปสรรคต่อตนเองเท่านั้น เรื่องมรรคโคคือมัชฌิมาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้นี้ก็เป็นทางที่ ตรงต่อจุดที่หมาย เช่นเดียวกัน ไม่เคยล้าสมัยตั้งแต่การไหนๆมาจนกระทั่งบัดนี้และจะยังคงเส้นคงวาเป็นมัชฌิมาอยู่ตลอดไป สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติหรือมีความเชื่อความเลื่อมใสในการประพฤติปฏิบัติตามหลักมัชฌิมานี้จึงเป็นผู้ สมหวัง ไม่ว่าจะดำเนินในทางใดบรรดากุศลที่เราจะสั่งสมขึ้นที่ ด้วยกายวาจาใจของเรา อันเป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้ว ย่อมเป็นความถูกต้องดีงามและยังผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายตามกำลังของตนโดยลำดับ ไม่ผิดพลาด เพราะฉะนั้นศาสนธรรมจึงเป็นธรรมที่ประกาศ โลกตลอดมา ไม่มีการครึไม่มีการล้าสมัย นอกจากมนุษย์ของเราเท่านั้นจะเป็นผู้ครึผู้ล้าสมัยแล้วก็ตำหนิธรรมของพระพุทธเจ้าหรือศาสนาว่าล้าสมัย พอศาสนธรรมออกมาจากท่านผู้วิเศษ พระทัยของพระพุทธเจ้าเป็นพระทัยที่บริสุทธิ์วิมุตติหลุดพ้นไปแล้วด้วยดี ไม่มีสิ่งจอมปลอมเข้าแฝงอยู่ภายในจิตใจพอจะเป็นเครื่องหลอกลวงโลกแม้แต่น้อยเลย ส่วนจิตใจของเราทั้งหลายเต็มไปด้วยกิเลสซึ่งเป็นเครื่องหลอกลวงตนเองอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจึงหาความแน่นอนไม่ได้ในความคิดความเห็นความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นจากใจที่มีกิเลสเป็น เครื่องส่งเสริมหรือเป็นเครื่อง ผลักดันออกมา หากเราไม่ยึดหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นของแท้ของจริงของสะอาดปราศจากมลทินอันจอมปลอมทั้งหลายเป็นเครื่องดำเนินก็ไม่ทราบว่าจุดหมายปลายทางของเราทั้งหลายจะ เป็นไปได้อย่างไร เช่นเดียวกับการเดินทางไม่ทราบว่าทางนี้ไปทางไหนเป็นจุดประสงค์ที่ต้องการหรือไม่ที่เราจะเดินไปนี้ อาจจะเป็นทางอื่นทางใด ซึ่งไม่ใช่ทางที่เราต้องการหรือจุดที่หมายที่เราประสงค์ก็ได้ แต่หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วโดยทางเหตุนี้เรียกว่าแนวทางที่ถูกต้องดีงาม ซึ่งเป็นที่แน่ใจของเราทั้งหลายซึ่งตรงกับเราได้เปล่งวาจาถึงท่านว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ แปลว่าข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรม สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์ ทำไมสิ่งทั้งหลายในโลกมีมากมายก่ายกองจึงไม่เปล่งวาจาและอุทิศน้ำใจถึงเล่า จึงมาถึงเฉพาะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็น ผู้รู้แจ้งเห็นแทงตลอดทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วด้วยพระทัย และด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามทุกส่วนซึ่งเรียกว่ามัชฌิมะ ธรรมที่ปรากฏขึ้นให้โลกได้กราบไหว้บูชาทุกวันนี้ก็ออกมาจากพระทัยของพระพุทธเจ้าที่ทรงประพฤติปฏิบัติโดยชอบแล้วนั่นแหละ บรรดาสงฆ์สาวกแต่ก่อนท่านก็มีกิเลสหนาปัญญาหยาบเช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลายแต่กลายมาเป็นสรณังคัจฉามิอันบริสุทธิ์สุดส่วนให้เราทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาก็เพราะการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานี่แหละ บรรดาท่านผู้วิเศษทั้งหลายที่เรากล่าวอ้างว่าเป็นสรณะนี้ไม่ได้สำเร็จมาจากอันใดนอกจากมัชฌิมาปฏิปทาที่พระองค์ ประทานไว้นี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราที่ได้เกิดมาใน เป็นความเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนาและบำเพ็ญคุณงามความดีจึงเป็นอันว่าเราได้ดำเนินตามแนวทางที่ถูกต้องดีงามของพระพุทธเจ้า จึงขอได้พากันเจริญ บำเพ็ญไปเรื่อยๆ จนเต็มความสามารถเพราะความสุขอันเป็นผลเกิดขึ้นจากการประพฤติดีปฏิบัติชอบหรือจากคุณงามความดีทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งที่สัตว์โลกต้องการโดยทั่วกัน คำว่าความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางกายสุขทางใจ เป็นสิ่งที่โลกทั้งหลายปรารถนา มาตลอด จิตของเราทำอย่างไรจึงจะได้รับความสุขทางด้านวัตถุเราก็ได้อาศัยพอสมควร มีตึกรามบ้านช่องมี เงินทองเข้าของเป็นเครื่องใช้สอยสำหรับบำรุงบำเรอในส่วนร่างกาย จิตใจก็พอได้รับความสุขบ้างเล็กน้อย แต่ทางด้านอาหารของใจคือสมบัติของใจอันแท้จริงที่จะได้ยึดเป็นหลักฐานมั่นคงแก่จิตใจของตนเพื่อเป็นความอบอุ่นทั้งปัจจุบันอนาคตนั้นได้แก่คุณงามความดี ที่เรียกว่าบุญ คำว่าบุญก็คือความสุขกุศลก็คือความฉลาด ผู้มีความฉลาดย่อมเสาะแสวงหาความสุขได้ พระพุทธเจ้าก่อนจะได้ตรัสรู้เป็นศาสดาก็เป็นผู้ฉลาด สามารถ แยกแยะสิ่งที่เป็นข้าศึกหรือเป็นภัยต่อพระทัยออกได้โดยสิ้นเชิง ด้วยความเฉลียวฉลาดที่เรียกว่ากุศล ผลที่ปรากฏก็คือบรมสุขได้แก่ นิพพานังปรมังสุขขังที่พระองค์เจ้าทรงครองอยู่ตลอดไป นี่เกิดขึ้นจากความฉลาด คำว่านิพพานังปรมังสุขขังคือพระนิพพานเป็นความสุขอย่างยิ่งนั้น จะได้ครองสำหรับท่านผู้สำเร็จมรรคผลนิพพาน ประการเดียว แต่ความสุขอย่างยิ่งนั้นไม่ว่าคนมี ประเภทใดบรรดาที่มีกิเลสก็ย่อมต้องการด้วยกัน เราทั้งหลายเป็นผู้ต้องการความสุขทั้งทางกายและทางใจจนกระทั่งถึงความสุขอันสุดยอด จึงต้องได้บำเพ็ญคุณงามความดีเพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจให้รับความสุขความเจริญ ใจย่อมอาศัยที่พึ่งเช่นเดียวกับส่วนร่างกาย กายมีอะไรบ้างเป็นที่พึ่งที่อาศัยตั้งแต่วันอุบัติมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ย่อมมีวัตถุต่างๆเป็นเครื่องเยียวยารักษาบำรุงมาตลอด ถ้าไม่เช่นนั้นร่างกายก็เป็นไปไม่ได้ ส่วนจิตใจมีอะไรบ้างที่เป็นเครื่องอาศัยซึ่งเป็นอาหารของตน อารมณ์ท่านเรียกว่า เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับใจ อารมณ์ที่เป็นพิษย่อมเข้าไปรังควานหรือทำลายจิตใจให้เดือดร้อนวุ่นวายคนเรามีความทุกข์ร้อนในทางจิตใจก็เพราะอารมณ์ที่ไม่ดีทั้งหลาย อารมณ์แห่งธรรมเป็นอารมณ์ที่ดีงามเป็นอารมณ์ที่สดชื่นเป็นอารมณ์ที่ให้เกิดความสุขความสบายแก่ใจ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้บำเพ็ญกุศล มีทานศีลภาวนาเป็นหลักสำคัญ เฉพาะอย่างยิ่งการภาวนาเป็นอารมณ์ของใจล้วนๆ คือการกำหนด จะกำหนดทำบทใดก็ตามเช่นกำหนดพุทโธพุทโธให้มีความรู้สึกอยู่กับคำว่าพุทโธโดยไม่ปราศจากสติคือความรับรู้ในคำบริกรรมของตน หรือจะกำหนดอานาปานสติคือลมหายใจเข้าออกให้มีความรู้กันอยู่ตลอดเวลา นี่เรียกสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นอารมณ์ของใจ และมีสติเป็นเครื่องกำกับรักษา เมื่อใจมีเครื่องรักษาคือสติให้ทำงานอยู่ในหน้าที่ของตนเช่นพุทโธหรืออานาปานสติเป็นต้นจิตจะยังเข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตมีความสงบแล้วความสุขก็ต้องปรากฏขึ้นจากความสงบเท่าที่จิตหาความสุขไม่เจอตั้งแต่ไหนๆมาก็ตามก็เพราะจิตไม่มีความสงบนั่นแหละ จิตมีความฟุ้งซ่านวุ่นวายอันเป็นการก่อกวนตนอยู่เสมอจึงหาความสุขไม่ได้ ก็คิดว่าทางโน้นจะเป็นสุขที่นั่นจะเป็นสุขสิ่งนั้นจะเป็นสุขสิ่งนี้จะเป็นสุขสุดท้ายก็ไม่เจอความสุขเพราะ ไม่หาที่ควรจะเจอ พระพุทธเจ้าท่านทรงค้นพบความสุขในทางใจด้วยการประพฤติปฏิบัติ มีอานาปานสติเป็นสำคัญที่พระองค์ทรงบำเพ็ญ ในการก่อนที่จะตรัสรู้ ใจอาศัยอารมณ์ อันเป็นธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจย่อมจะมีความสงบ เมื่อใจมีความสงบใจจะมีความร่มเย็นและมีความเป็นสุขขึ้นภายในตัวเองนี่แหละคือสรณะของใจ พุทธังสรณังคัจฉามิเราก็น้อมพระพุทธเจ้าเข้ามาสู่จิตใจของเราเพื่อให้เป็นอารมณ์ของใจ ธัมมังสรณังคัจฉามิเราก็น้อมเอาพระธรรมที่ท่านตรัสรู้ เข้ามาเป็นอารมณ์ของใจสังฆังสรณังคัจฉามิเราจะน้อมเอาบทใดก็ตามเข้ามา สู่จิตใจของเราเพื่อเป็นอารมณ์ของใจ และมี สติระมัดระวังรักษาอยู่เสมอใจจะมีความสงบด้วยบทธรรมนั้นๆแล้วก็เป็นความสุขขึ้นมา นี่ท่านเรียกว่าจิตสงบ จิตสงบกับความสุขนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นในขณะเดียวกัน พอจิตเริ่มสงบ จิตก็เริ่มเป็นสุขจิตสงบมากเพียงใดก็มีความสุขมากเพียงนั้น นี่คือความสุขที่จิตต้องการหรือเป็นความสุขของจิตโดยแท้ หรือเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของจิตโดยแท้อันนี้แหละที่จะเป็นที่พึ่งของจิตตลอดไปแม้อัตภาพร่างกายนี้สลายลงไปแล้ว ร่างกายหมดความหมายก็ตามแต่จิตกับความสุขนี้จะไม่หมดความหมายของกันและกันเลยจะตามกันไปเรื่อยๆ จนตลอดถึงอวสานแห่งภพแห่งชาติมีถึงพระนิพพานเป็นสำคัญ นักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงแนะแนวทางให้พวกเราทั้งหลายดำเนิน คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือแนวทางที่ถูกต้องดีงามให้ถึงจุดหมายปลายทางมีพระนิพพานเป็นสำคัญ แต่การบำเพ็ญคุณงามความดีย่อมขัดต่อกิเลสกิเลสเป็นข้าศึกต่อใจต่อธรรมอยู่เสมอขณะที่จะทำคุณงามความดีไม่ว่าประเภทใดๆกิเลสมักจะแย้งมักจะขัดมักจะต้านทาน ดีไม่ดีก็สู้กิเลสไม่ได้และส่วนมากแพ้กิเลสตลอดเวลา เวลาจะนั่งสมาธิภาวนาก็ กลัวทุกข์กลัวลำบากบางทีก็กลัวเป็นบ้าไปอย่างนั้นมีมาก ในขณะที่จิตคิดวุ่นวายไปหาเรื่องนั้นเรื่องนี้อันเป็นบ้าอยู่ตลอดเวลาไม่สำคัญไม่คิดว่าตนเป็นบ้า แต่พอจะภาวนาเพื่อเอาธรรมเข้าสู่ใจให้รับความสงบสุขก็กลัวเป็นบ้าไปเสียนี่ก็คือกลมายาของกิเลสหลอกลวงพวกเรา เราจึงเป็นไปตามแถวของกิเลสอยู่เสมอจะทำคุณงามความดีอะไรก็มีแต่กิเลสมาขัดขวางขัดขวางอยู่ตลอดเวลา เพราะเหตุไร เพราะกิเลสนี้เป็นสิ่งที่แนบอยู่กับจิตตลอดมาตั้งแต่กัปไหนกัลป์ไหนถ้าเป็นอาจารย์ก็เรียกว่าศาสตราจารย์ชั้นเอก จนไม่มีทางที่จะคิดว่ากิเลสนี้เป็นภัยต่อตนเองเพราะฉะนั้นกิเลสกับเราจึงพัวพันกันอยู่เสมอ ทุกข์เกิดขึ้นมากน้อยเพราะอำนาจของกิเลสเราก็ยอมรับว่าเราเป็นทุกข์แต่ไม่สามารถที่จะคิดได้ว่าความทุกข์นี้เกิดขึ้นมาเพราะสาเหตุอันใด แต่สาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์นอกไปจากกิเลสแล้วไม่มีอันใดเป็นสาเหตุ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้แก้กิเลส เพราะกิเลสเคยเป็นภัยของสัตว์โลกตลอดมา ไม่ว่าการไหนๆไม่ว่าอยู่ในสัตว์บุคคลใดบรรดาที่เป็นกิเลสมากน้อยจะต้องเป็นภัยต่อจิตใจของสัตว์มากน้อยถ้ามีมากก็ระบาดออกไปข้างนอกให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายตามๆกัน ที่โลกไม่มีความสงบโลกเกิดความวุ่นวายยุ่งเหยิงก็เพราะอะไร ก็เพราะอำนาจของกิเลสที่แสดงตัวออกมากมายนั่นเองถ้าว่ากิเลสได้ ยุบยอบลงบ้างเพราะอำนาจแห่งธรรมคือเหตุคือผลอันดีงามเข้าบังคับกันบ้างแล้วโลกก็จะมีความสงบร่มเย็นตัวของเราเองเมื่อได้ ระงับดับกิเลสไปด้วยชั่วกาลชั่วเวลาก็มีความสงบสุขในทางใจเช่นขณะที่เราภาวนา ใจย่อมได้รับความสงบสุขบ้าง เพียงขั้นสงบสุขเท่านี้เราก็เห็นคุณค่า ของการภาวนาหรือของศาสนาเฉพาะอย่างยิ่งเห็นคุณค่าของใจ เพราะใจยังไม่ปรากฏว่าเป็นคุณค่าแก่ตนเองเลยตั้งแต่วันเกิดมาถ้าหากไม่มีความสงบภายในตน เมื่อการใดมีความสงบปรากฏขึ้นภายในจิตใจขณะนั้นแลจิตใจเริ่มเป็นของมีคุณค่าแสดงให้ตนได้เห็น นับตั้งแต่วันเกิดมาก็ได้เห็นในวันนี้แล้วจะมีความ ขยันหมั่นเพียรและเสาะแสวงให้เกิดความ สงบยิ่งขึ้น ต่อไปก็เป็นสมาธิ คือความมั่นคงแห่งความสงบแนบแน่นภายในจิตใจ นี่ท่านเรียกว่าสมาธิคำว่าสมาธิเราเคยอ่านในตำรับตำรานั้นเป็นชื่อของสมาธิ ความฟุ้งซ่านวุ่นวายที่เราอ่านในตำรับตำรานั้นเป็นชื่อแห่งความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านอันแท้จริงและความสงบอันแท้จริงก็คือใจเป็นตัวการ ท่านสอนเข้ามาที่นี่ทั้งนั้นไม่ว่าคัมภีร์ใดๆ 84,000 พระธรรมขันธ์ท่านชี้เข้ามาในตัวสัตว์ตัวบุคคลนี้อย่างเดียว ไม่ได้สอนไปต้นไม้ภูเขาหรือ ดินฟ้าอากาศที่ไหนศาสนธรรมจึงสอนลงที่ใจเป็นสำคัญเฉพาะอย่างยิ่งสอนลงที่มนุษย์ศาสนาก็ประทานไว้ที่มนุษย์ของเราให้เป็นเพราะเป็นผู้รู้ดีรู้ชั่วรู้สุขรู้ทุกข์ซึ่งควรจะ ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของท่านได้จึงได้ประทานโอวาทไว้กับชุมนุมชนคือมนุษย์ของพวกเรานี่แหละ นี่ได้กล่าวถึงเรื่อง องค์สมาธิอันแท้จริงคือใจความฟุ้งซ่านวุ่นวายที่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ตนเองก็คือใจ เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยความสงบด้วยการภาวนาให้ใจรับความสงบร่มเย็น เมื่อใจมีความสงบร่มเย็นแล้วจะคิดอ่านไตร่ตรองด้วยทางปัญญาพิจารณาถึงเรื่องไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งประกาศกังวานอยู่ภายในกายในจิตของเรานี้ได้เห็นอย่างชัดเจนขึ้นมาโดยลำดับ นั่นแลจะเห็นทางที่แก้ไขถอดถอนกิเลสหรืออุปทานซึ่งกองอยู่ภายในจิตใจของเรา ออกโดยลำดับลำดับ คำว่าปัญญาคือความเฉลียวฉลาดความ คิดอ่านไตร่ตรอง ด้วยความรอบคอบขอบคิดในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับใจ ใจคิดใจปรุงขึ้นมาก็ตามตาเห็นหูได้ยินในสิ่งต่างๆเอามาเทียบเคียงเหตุผลเพื่อ ให้ทราบความจริงของสิ่งเหล่านั้นท่านก็เรียกว่าปัญญา ปัญญาเป็นสิ่งที่ควรอย่างยิ่งกับการแก้กิเลส พระพุทธเจ้าได้พ้นจากทุกข์ไปได้เพราะอำนาจของสติและปัญญาสาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน หลุดพ้นจากทุกข์ไปได้เพราะสติกับปัญญาสติปัญญาจึงเป็นอาวุธที่ทันสมัยในการต่อสู้กับกิเลส และกิเลส มีการยอมเฉพาะธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนอกนั้นกิเลสไม่เคยยอมอะไรไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้นกลัวแต่ธรรมอย่างเดียว เฉพาะอย่างยิ่งคือศรัทธาความเชื่อวิริยะความเพียรสติความระลึกรู้อยู่ตัวอยู่เสมอปัญญาเป็นสิ่งสำคัญ เป็นเครื่องฟาดฟันกิเลสแม้จะมีหนาแน่นยิ่งกว่าภูเขาก็ตามปัญญาจะสามารถตัดขาดกระจายออกไปได้หมดจนกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ขึ้นมาภายในจิตใจของตน เนี่ยคำว่าปัญญาแท้อยู่ที่ใจ ท่านชี้ในตำรับตำนามากน้อยเพียงไรท่านชี้เข้ามาสู่ใจของคน ของสัตว์นี้เท่านั้นเพราะเหตุไร เพราะสัจธรรมทั้งสี่มีอยู่กับ มนุษย์เรา สัตว์ก็มี แต่ไม่เหมือนมนุษย์เพราะฉะนั้นจึงต้องสอนมนุษย์คำว่าทุกข์ทุกข์ที่ไหนเป็นสำคัญทุกข์ที่กายที่ใจเฉพาะอย่างยิ่งทุกข์ที่ใจ กายมีเวลาอยู่บ้างส่วนใจนั้นรู้สึกจะยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเพราะกวนตัวเองอยู่ด้วยความคิดความปรุงต่างๆอันเป็นพิษภัยแก่ตัวเองจึงต้องได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเสมอ สิ่งเหล่านี้ท่านเรียกว่าสมุทัยเป็นผู้ผลิตขึ้นมาคือความคิดความปรุงทั้งหลายอันเป็นสิ่งที่ผูกพันหรือรัดดึงตัวเองนั้นท่านเรียกว่าสมุทัย ผลที่เกิดขึ้นจากสมุทัยก็คือความทุกข์ใจความร้อนใจ มรรคได้แก่สติปัญญาพินิจพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจที่ปรุงที่แต่งนั้นปรุงไปด้วยเหตุใดปรุงในเรื่องอะไร พิจารณาด้วยปัญญาให้เห็นแจ้งชัดเจนในสิ่งเหล่านี้ก็ถอดถอนไปได้โดยลำดับ นี่ท่านเรียกว่าปัญญาถอดถอนกิเลส การถอดถอนกิเลสก็ถอดถอนไปโดยลำดับลำดับจนกระทั่งถึงถอดถอนโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือภายในจิตใจเลย จิตใจตรงนั้นก็เรียกว่าเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์เพราะอำนาจแห่งสติปัญญาเป็น เครื่องกำจัด ซึ่งเป็นเครื่องเป็นมีสมาธิเป็นเครื่องหนุน ท่านจึงกล่าวว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นหลักสำคัญในการ แก้ไขหรือดัด หรือถอดถอนกิเลส สิ่งเหล่านี้มีอยู่กับพวกเราทุกคน มีกล่าวไว้ถึงสาม ทุกข์สมุทัยมรรค ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา นิโรธคือความดับทุกข์เมื่อปัญญาสามารถถอดถอนกิเลสซึ่งเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ได้ออกได้มากน้อยเพียงไร เรื่องนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับไปตามๆกันโดยลำดับลำดับลำดับ เมื่อถึงขั้นสุดท้าย คือความดับทุกข์ด้วยอำนาจของมรรคอย่างเต็มที่นิโรธก็แสดงตัวอย่างเต็มภูมิ นี่เรียกว่าสัจธรรมทั้งสี่ได้ทำงานโดยสมบูรณ์ คือมรรคก็ทำงานแก้กิเลสโดยสมบูรณ์เต็มที่นิโรธก็แสดงขึ้นมาอย่างเต็มที่ ทั้งสี่อย่างนี้เป็นกิริยาแห่งการกระทำทุกข์สมุทัยเป็นเครื่องกั้นกลางมรรคผลนิพพานสำหรับบุคคลหนึ่งหนึ่ง ไม่ใช่การไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่ผู้หนึ่งผู้ใดทั้งหมดที่จะเป็นผู้กั้นกลางมรรคผลนิพพานให้แก่กันและกันนอกจากตัวเองนี้เท่านั้นเป็นผู้กั้นกลางมรรคผลนิพพานแก่ตนเอง คือทุกข์กับสมุทัยซึ่งมีอยู่ในตัวของเรานี่แหละเป็นตัวกั้นกลางมรรคผลนิพพานไม่ให้เกิดให้มีขึ้น มรรคคือข้อปฏิบัติ คุณงามความดีทั้งหลายมีศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นนี้คือเครื่องมือเป็นเครื่องบุกเบิก หรือถอดถอน ทุกข์กับสมุทัยทั้งหมดนี้ให้ออกจากจิตใจได้นิโรธก็ปรากฏตัวขึ้นมา มรรค สองบทสุดท้ายคือนิโรธกับมรรคนี้เป็นทางบุกเบิก ให้พ้นจากความกีดขวางทั้งหลายอันได้แก่ทุกข์กับสมุทัย สุดท้ายก็เราเองเป็นผู้บุกเบิกถากถาง สิ่งที่เป็นขวากเป็นหนามได้แก่กิเลสอาสวะทั้งหลายออกจากใจของตนเองและหลุดพ้นไปได้หลุดพ้นที่ตรงนี้เองไม่หลุดพ้นที่ไหน บริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ที่นี่เพราะผู้นี้เป็นผู้เศร้าหมอง ผู้นี้เป็นผู้ได้รับความทุกข์สุขก็สุขที่นี่ ผู้นี้เป็นผู้โง่ เมื่อแก้ผู้นี้ให้มีความฉลาดด้วยปัญญาแล้วผู้นี้ก็บริสุทธิ์พ้นจากความฉลาดและหลุดพ้นไปโดยประการทั้งปวง นี้แหละที่ท่านว่านิพพานังปรมังสุขขังเราจะไปหานิพพานที่ไหนกัน ถ้าไม่หาที่จิตบริสุทธิ์วิมุตติพระนิพพานนี้ไม่มีที่อื่นเป็นนิพพานได้ไม่มีที่อื่นเป็นที่บริสุทธิ์ได้นอกจากใจดวงเดียวนี้เท่านั้น การประพฤติปฏิบัติและการสั่งสอนธรรมพระพุทธเจ้าจึงสั่งสอนลงที่ใจ เมื่อใจได้รู้เหตุรู้ผลตามความดีความ ตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตนไปโดยลำดับเริ่มต้นตั้งแต่การให้ทานรักษาศีลภาวนาไปเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นศีลสมาธิปัญญาขึ้นภายในตน เมื่อ เราได้อบรมให้ มีความสามารถแก่กล้าขึ้นแล้วไม่ว่ากิเลสจะหนาเท่าภูเขาหรือหนายิ่งกว่าภูเขาก็ตามปัญญาสามารถทำลายให้ขาดทะลุไปหมดไม่มีสิ่งใดเหลือภายในใจเลย แม้กิเลสจะเคยมีฝังจมอยู่ภายในจิตใจมาตั้งกับตั้งกันก็ตาม เมื่อปัญญาได้แทงทะลุลงไปแล้วก็เกิดความสว่างจ้าขึ้นมาเช่นเดียวกับความมืดที่มีมาตั้งกับตั้งกันก็ตามเพียงเปิดไฟคือเท่านั้นความสว่างปรากฏขึ้นความมืดหายไปหมด ไม่ได้ มีกฎเกณฑ์บังคับได้เลยว่าเราเคยมืดมาตั้งกับตั้งกันแล้วเพียงไฟที่เปิดขึ้นขณะเดียวเท่านี้ไม่สามารถจะทำลายความมืดของเราไปได้อย่างนี้ไม่มี สำคัญที่ความสว่างปรากฏขึ้นความมืดก็ดับไปอันนี้ชั้นใดเรื่องกิเลสจะมืดมากี่กับกี่กันก็ตามอยู่ภายในจิตใจของเรา เมื่อสติปัญญามีความสามารถแก่กล้าแล้วแทงทะลุลงภายในกิเลสกิเลสหายไปหมดเหลือแต่ความสว่างกระจ่างแจ้งความมืดด้วยกิเลสนั้นสูญไม่มีเหลือภายในจิตใจกลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมา นี่แหละที่ท่านบริสุทธิ์ท่านบริสุทธิ์อย่างนี้บริสุทธิ์เพราะเหตุใดบริสุทธิ์เพราะหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นธรรมของพระพุทธเจ้ามีมัชฌิมาปฏิปทาเป็นสำคัญ จึงเรียกว่ามัชฌิมาคือศูนย์กลางอยู่ตลอดเวลาทั่วโลกดินแดนไม่มี อันใดที่จะเหนือมัชฌิมาไปได้กิเลสตัวใดไม่มีที่จะเหนืออำนาจของมัชฌิมาปฏิปทานี้ไปได้จึงเป็นธรรมที่ว่ามัชฌิมาสมควรแก่การแก้กิเลสแก้ความชั่วทั้งหลายอยู่เสมอไป ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้นำไปพินิจพิจารณา เราสามารถในการปฏิบัติในแง่ใดซึ่งเป็นคุณงามความดีสำหรับเรา ก็ให้มีความขยันหมั่นเพียรประพฤติปฏิบัติกำจัดสิ่งที่มัวหมองภายในจิตใจของตนให้มีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมา ผลสุดท้ายเราจะมีความสุขความเจริญด้วยอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงเพียงเท่านี้ เวลานี้เราปฏิบัติยังไม่เข้าเหรอ
ยังเจ้าค่ะ
แล้วทราบได้ว่ามันไม่เข้าทำยังไง ปาณาติบาตแหลกไปหมดอย่างนั้นเหรออทินนาทานแหลกไปหมดอย่างนั้นเหรอการไม่ทุนจารแหลกไปหมดมุสาวาทแหลกไปหมดสุราแหลกไปหมดกินทุกวันอย่างนั้นเหรอถึงว่าผิดจากหลักมัชฌิมา
ยังไม่เข้าใจ
ฮะก็ว่าไม่เข้าใจความชั่วนี่ว่าไม่ถูกว่างั้นก็ต้องถามถึงความไม่ถูกทำยังไงถึงไม่ถูกเนี่ย
ยังไม่เข้าใจ
ก็ว่างั้นสิ
ยังไม่เข้าใจค่ะ
ก็จะคืนนี้ก็อธิบายให้ฟังแล้วหลักการปฏิบัติ ท่านก็อธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้วมัชฌิมาปฏิปทาคืออะไรบ้าง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเป็นต้น ความเห็นยังไงมันชอบ คือเป็นการแก้กิเลสความเห็นยังไงเป็นการส่งเสริมกิเลสเราก็พอจะทราบได้ ถูกต้องถ้าไม่ถูกใจสงบไม่ได้ ใจสงบได้ก็แสดงว่าถูกต้องถึงจะสงบ การภาวนาถูกต้อง
วิธีการทำให้ยิ่งยิ่ง
พอทำเรื่อยๆมันก็ค่อยยิ่งไปเรื่อยๆ เพราะเป็นการเสริมกันเรื่อยๆมันก็ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนอย่างเด็กเมื่อรับการบำรุงอยู่เสมอเด็กก็ค่อยเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆจะว่าเด็กยิ่งขึ้นเรื่อยๆก็ได้ แต่เขาไม่นิยมเรียกการ เขาเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าสิ่งใดถ้าได้รับการบำรุงส่งเสริมอยู่เสมอทั้งฝ่ายชั่วฝ่ายดีจะมีความเจริญขึ้นอย่างนั้น ทางดีเราก็พยายามส่งเสริม หรือบำรุงเสมอมันก็ค่อยยิ่งขึ้นเรื่อยๆคือเจริญขึ้นเรื่อยๆ อาทิตย์จิตอาทิตย์ขาอะไรท่านก็ว่า หมอบลงไปหมอบไปต่อไปก็รากเลย อย่างนี้ก็รู้สึกจะมีอะไรติดกันนะ เช่น อิทิตังปัฏฐิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลังภวตุสัพพมังคลัง พระขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภาวันตุเต